กลับเข้าสู่ช่วง KS Investment Academy ครับ
ครับผมหรือช่วงกระดานดำนะครับสัปดาห์นี้กระดานดำแน่นอน <laughs> สัปดาห์ที่ผ่านมากระดานเขียว
ดำจริงฉากก็ดำ
<laughs> ฉากก็ดำ
ไม่ดูฉากทางนู้นผมชอบมากเลยอ่ะ
อ่าฮะ
อยากจะไปสอนทางนู้นน่ะ
ครับผมตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์สีสดใสมากนะครับแต่ว่าเราก็เลยบอกว่าโอเคว่าพอสดใสปุ๊บก็เปลี่ยนวิธีการนำเสนอเลย
สีสันสดใสมาก ทำไมอ่ะ
บอกว่าเดิมก็คือว่ามีเทคนิคมีอย่างนู้นมีอย่างนี้นะสัปดาห์นี้ก็คือว่ามีดูวิเคราะห์ไอ้ส่วนของ
หลายกลุ่มอุตสาหกรรม
กลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละกลุ่มเรา
เวลาที่เขาดูกันก็ดูอะไรกันบ้างงบการเงินมีอะไรบ้างเฮ้ยทำไมบางอ่านไปแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่เหมือนกับงบการเงินของบริษัททั่วๆไป
เวลานักวิเคราะห์ เราจะได้เข้าใจว่านักวิเคราะห์เวลาเขาพูดตัวนั้นตัวนี้เนี่ยทำไมกลุ่มธนาคารพาณิชย์ถึงต้องไปดูตัวนี้ตัวนั้นนะครับแล้วก็ความสำคัญของแต่ละตัวมันเป็นยังไงในงบดุลวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของงบดุลก่อน
ครับ ฮะ ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เป็นอย่างไรนะครับอ้าวกระดานดำเปิดเหมือนเดิม
ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เอากระดานดำ มาดูกันว่าดำจริงไหม
ดำไหม
ดำปิดเลย
โอ้
นี่จะไม่
ดำแน่นอน
ได้หัวผมส่องไม่สว่างขนาดนี้นะเนี่ยล้อเล่นไป
ครับ <laughs> โอเคเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมงบดุล
คุณต้นใช้พื้นที่เยอะเกินเปล่า
เยอะดิเยอะเยอะเยอะ
<laughs> ไม่แต่ยาวมากนะกระดานดำเราเนี่ย
วันนี้เราเยอะมากเห็นไหมดำปื้อเลย
คุณต้นกำลังเขียนอะไรอยู่ตัวที
อันนี้คือตัวที
ต้นมันย่อมาจากต้น
อันนี้คืองบดุล
โอ้โหคุณว่าตัวทียาวมากเลยแต่ตัวงบดุลมันเล็กมากเลย
เขียนต้อง มันต้อง งบดุลแล้วก็ณวันที่เมื่อ31 ธันวาแล้วกัน
โอ้โหละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอเอาธนาคาร
57
XXX ได้ไหม
ธนาคารอยู่ข้างบนนะ
ธนาคาร XXX
โอเค โอเคเหมือนกันไหม
อ่ะผมขอวาดตรงนี้หน่อยได้ไหม
อันนี้คือ
อันนี้คือสินทรัพย์
เราเคยจำได้นี่คือสินทรัพย์หรือทรัพย์สิน ไม่น่าเชื่อนะสองมหาลัยเขาไม่เหมือนกันผมไม่บอกว่าเขามหาลัยเขาเรียกอะไรบ้าง
เหรอจริงป่ะ
อีกมหาลัยเรียกสินทรัพย์อีกมหาลัยหนึ่งเรียกทรัพย์สินฮะ
แล้วมันต่างกันไหม
ไม่เหมือนกันเหมือนกันเขาเรียกมาให้เหมือนกันเพราะคนละมหาลัย
แล้วมีคนเรียกหนี้สินแล้วมีคนสินหนี้ไหม
ไม่มี <laughs> อันนี้ก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเหมือนกัน
ส่วนผู้ถือหุ้น
อันนี้เหมือนกันจ้ะ
เหมือน
เหมือนกันทุกอย่างนะครับคือสินทรัพย์อยู่ซ้ายมือ <laughs> ลายมือแยกกันคือฝั่งซ้ายก็คือสินทรัพย์นะครับแบะ
กันลายมือก็แย่เหมือนกัน
บริษัทจดทะเบียนอื่นๆก็เป็นอย่างนี้
อันนี้ หนี้สิน
สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน
นี่คือเท่ากันนะสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนผู้ถือหุ้น
บวก ส่วนของผู้ถือหุ้น โอ
แต่ในสินทรัพย์หนี้สินและก็ส่วนผู้ถือหุ้นของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันจะไม่เหมือน
ครับ ครับ
กับของบริษัทจดทะเบียนทั่วๆไป
ครับผม
ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์สินทรัพย์หลักๆจริงๆไม่ได้ยากเลยนะ
อ่า ฮะ
สินทรัพย์หลักๆของธนาคารพาณิชย์ประกอบไปด้วย
อ่าฮะ
คุณต้นว่ามา
เอาต้องไปเป็นเงินสดของเขาอ่ะ
ไม่เอา เงินตรงเงินสดเราไม่พูดถึงน้อยมาก
ก็พูดด้วยดิแบบเอาเงินสดแต่ไม่ต้องเขียนก็ได้
มันเริ่มตั้งแต่เงินสดก็ได้
<laughs> คืออะไรที่มันแบบสภาพคล่องสูงสุดจะอยู่ข้างบน
แต่ว่าหนักหลักๆของธนาคารพาณิชย์เลยเนี่ยคือตัวนี้
ครับ สินทรัพย์ <laughs> สินเชื่อคือปล่อยให้สินเชื่อนะปล่อยให้กับลูกค้าอ่า
สินเชื่อ นี่คือสินเชื่ออันนี้เขาเรียกสินเชื่อนะ
อ่าฮะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก gross loan นะครับสินเชื่อทั้งหมด
อ๋อ มีหักอะไรมั้ยหรือไม่
อันนี้เขาเรียกสินเชื่อรวม
อ่าแล้วก็มีหัก
มีหักด้วย
อ่า
เนี่ยมันสำคัญตรงนี้แหละงบในงบดุลของ
<laughs> หัก
แบงค์ไม่เหมือนคือตัวอื่นไม่มีหักด้วยการตั้งสำรอง
อ่า อ่า อ่าที่บอกตั้งสำรองกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์100% 200% 150%เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละ
เนี่ย หักด้วยการตั้งสำรอง
อ่าฮะ
จะเหลือ
สินเชื่อสุทธิ
สินเชื่อสุทธิ
อ่าฮะ
เห็นไหมเนี่ย
แต่เวลาเขาพูดก็พูดตัวนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ว่าโตขึ้นหรือน้อยลงอะไรเพิ่มขึ้นลดลง
เวลาเขาพูดเนี่ยว่าโตขึ้นนู่นๆเวลาเขาพูดก็พูดตรงนี้
อ่า ตัวนี้เหรออ๋อหักสำรอง
สินเชื่อเลย สินเชื่อข้างบนว่ามีการโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเวลานักวิเคราะห์คุยคือเนื่องจากว่าไอ้ตัวสินเชื่อตรงนี้
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
มันคิดเป็นประมาณเกือบ 80% ของสินทรัพย์ทั้งหมด
อ่าฮะ อืมอืมอันนี้ก็เหมือนกับถ้าเป็นบริษัทจดทะเบียนทั่วๆไปก็คือคล้ายๆกับคล้ายๆกับตัวสินค้าคงคลัง
อันนี้คือสินทรัพย์สร้างรายได้
สินค้าคงคลังที่จะไปขายอะไรคล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน
เพราะฉะนั้นก็เหมือนสินค้าคงคลังเหมือนอาคารและสถานที่
ครับ โอ้โห
เพื่อที่เหมือนโรงงานที่เอาไปทำรายได้
ครับ อ่าฮะ
นี่คือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้
สร้างรายได้กับเขา
ของธนาคารพาณิชย์เพราะฉะนั้นเขาจะให้ความสำคัญกับสินเชื่อมากนักวิเคราะห์จะพูดถึงว่าสินเชื่อเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์สินเชื่อลดลงกี่เปอร์เซ็นต์มันถึงได้มีความสำคัญและมักจะเป็นบรรทัดแรกๆของนักวิเคราะห์ชอบพูดว่าสินเชื่อของธนาคารนี้โต
ครับผม อ่า อ่า
7% 8%
ครับผม
นะครับ
เงินสดตัวนี้ก็มีเพิ่มก็คือเงินฝากของกับแบงก์ชาติเงินฝากกันนู่นด้วยครับอันนี้เราละไว้ที่เข้าใจนะ
คราวนี้ ก็ตรงนี้
เอาสำคัญสำคัญก่อน
สำคัญก็จะมีอีกอันหนึ่งคือเงินลงทุน
อ่าฮะ อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน
เงินลงทุนพูดง่ายๆก็คือเหลือจากการปล่อยสินเชื่อมีเงินมาเหลือจากปล่อยสินเชื่อก็เอาไปลงทุน
อ่า อ่า พอเก็บเงินสดไว้กระจึงหนึ่งผลตอบแทนไม่ได้ก็เลยต้องมาเงินลงทุน
เอามาเงินลงทุนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธบัตรรัฐบาลนั่นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ก็พันธบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเงินลงทุนนะ
อ่าถือยาวถือยาว คืออันนี้คือมากกว่า1 ปีอ่าฮะ
แล้วก็อาคารสถานที่
ครับผม
อันนี้จะเหมือนกันแล้วนะแต่อาคารสถานที่
คืออันนี้คือมีการสร้างรายสองส่วนนี้คือสร้างรายได้กับเขานะครับถ้าสินเชื่อคือสร้างมากหน่อยเงินลงทุนคือว่าเงินเหลือก็มา
อาคารสถานที่อุปกรณ์พวกตู้ ATM ไงคุณต้น
อ่าฮะ
ตู้ ATM สาขาธนาคารแล้วก็สำนักงานใหญ่
ใหญ่ๆโตๆอะไรเงี้ยอ่า
แต่ว่าตรงเนี้ย
อ่า
มีไม่ถึง 10% ของ
อ๋อไอ้ที่บอก100%นี่80%นี่คือไอ้ตัวนี้อันนี้คือ10% เท่านั้นเอง
สินเชื่อหรอก แต่ใช่แต่ถ้าเป็นสัตว์ทั่วไปนะคุณต้นไอเนี้ย 80% ไอเนี้ยไม่มี
โอ้ <laughs> เพราะว่ามัน คนละแบบที่เล่นด้วยเงินนะเล่นตัวเงินใช่ไหมที่บอกตัวเงิน
พูดง่ายว่าแบงก์เป็นเรื่องของเงินก็คือการปล่อยสินเชื่อเนี่ยเป็นภาพใหญ่มีเงินลงทุนนิดเดียวก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดเรื่องเงินลงทุนในกลุ่มธนาคารเพราะว่ามันเหมือนเป็นธุรกรรมปกติทั่วไป
อ่า ครับ อ่า อ่าฮะ
นะครับอันนี้คือสอบฝั่งของสินทรัพย์
อันนี้ก็มีหักค่าเสื่อมราคาอะไรก็ว่าไป
นี่ก็ปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยคือตัวนี้สินเชื่อลบด้วยการตั้งสำรอง
อ่าครับ ฮะ อ่า
และกับสินเชื่อสุทธิ
ครับผมแต่เวลาที่ดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยลงบางคนก็บอกว่าดูตัวนี้เหมือนกันนะโดยเฉพาะดอกเบี้ย RP ดอกเบี้ยอ้างอิงอ่ะมันมีผลบางคนก็วิเคราะห์ตรงนี้ว่าโอกาสในอนาคตเป็นอย่างไร
ก็มีบ้าง อุ้ย ถ้าจะคุยเรื่องของไอ้ดอกเบี้ยความผันผวนของดอกเบี้ยเดี๋ยวมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
อ่า
นะครับแต่จำตรงนี้ไว้ก่อนแต่ว่าสินเชื่อตรงนี้มันก็จะอยู่ที่รายได้ของเขาก็อยู่ที่ดอกเบี้ยแหละนะครับแล้วก็สินเชื่อที่มีการเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่
อ่าเนี่ย ครับ อ่าฮะ อันนี้คือ ฝั่งซ้ายของงบการเงินที่เรายกไปทางนู้นนะครับของสินทรัพย์ที่ผ่านมา
ถูก นั่นคือสินทรัพย์ หลักๆนะครับเราดูคุยเรื่องการตั้งสำรองนิดนึง
อ่า อ่าฮะ
การตั้งสำรองตรงนี้คือการตั้งสำรองต่อ หนี้เสีย
อ่าฮะ
ถ้ามีหนี้เสียเยอะเนี่ยเขาก็จะมีการตั้ง
ครับ
สำรองมากขึ้นแล้วก็จะถูกสะสมไว้ตรงนี้ฮะ
อ่าฮะ อืม
ยิ่งมีหนี้เสียพอกเข้าไปก็ตั้งมากขึ้น
แล้วหนี้เสียก็มีหลายอย่างนะบางทีไอ้หนี้เสียบางอย่างตั้งเยอะไอ้หนี้ที่จะเสียบางอย่างตั้งน้อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาเรียนกัน
นะครับ ครับ แล้วบางครั้งเนี่ยพอหนี้เสียลดลง
ครับ
แบงก์เขาจะไม่เอาออก
เพราะ
ทำไมรู้ไหมเพราะว่าไม่ใช่เขาขี้เกียจนะ
ตั้งไปแล้ว
<laughs> คือเขาตั้งแล้วเมื่อเขาตั้งไปแล้วแล้วพอมีหนี้ดีกลับมาคือหนี้เสียไปแล้วแล้วหนี้ดีกลับมาเนี่ยมันก็แทนว่าหนี้เสียลดลงถูกไหม
กลายเป็นรายได้เงี้ย อ่าฮะ
แต่เขาจะไม่เอาตั้งสำรองออกเพราะว่าส่วนใหญ่แบงก์จะไม่ค่อยเอาออกเนื่องจากว่าเขาอยากจะให้มันค้างเอาไว้เลย
ให้มันตั้งไว้เยอะ
แล้วเวลามีหนี้เสียเพิ่มขึ้นในอนาคตเนี่ยจะได้ไม่ต้องตั้งเพิ่มไง
ไม่ต้องตั้งแล้วอ๋อนี่คือวิธี
นี่คือวิธีของแบงก์เวลาตั้งแล้วเขาตั้งไปเลยเพราะว่าการเอากลับมาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ไงคือทำให้กำไรมันเพิ่มขึ้นก็จริงนะเวลาเขาดึงเอาตั้งสำรองกลับมาแต่มันอาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับเขาไม่อยากจะสร้างภาพให้สวยขนาดนั้น
ครับผม อ่ะมาดูฝั่งหนี้สิน
โอ้เหนื่อย
<laughs> เกือบไป
หนี้สิน
หนี้สินก็มีอะไรของ
เดี๋ยวเอานิดหน่อย
อ่า
หนี้สินคุณต้นเขียนไหมเนี่ย
คุณเขียนเถอะ พอหันปุ๊บเราเห็นอะไร
ขี้เกียจนะเนี่ย
ผมเป็นลูกหัวหน้าคุณต้องสั่งคุณอะไรเงี้ย
ถูกได้คิดเงินเดือนให้ผมด้วยแล้วกันเห็นไหม
เดี๋ยว
หนี้สินหลักๆ
มีตัวอื่นด้วยแต่ว่าไม่มีผลต่อเรื่องของค่าใช้จ่ายเขามากนัก
ไม่ เริ่มต้นเลยเนี่ยจริงคือเงินฝากเลยนะ
เงินฝาก
เริ่มต้นเงินฝาก
เงินฝากก็จะมีเงินฝาก กระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำอะไรก็ว่าไป
ใช่มีเงินฝากซึ่งแบงก์จะไม่ได้แยกให้ในงบการเงินแบงก์เขาจะไปแยกให้ในหมายเหตุประกอบงบ
อันนี้คือรายได้อันนี้คือค่าใช้จ่าย
อันนี้คือค่าใช้จ่ายเงินฝากแล้วก็มีเงินกู้ยืม
อ่าฮะ มีเงินกู้เดี๋ยว คือ
มี
สภาพคล่องไม่พอก็ไปกู้เงินไปกู้
ไม่ใช่กู้ยืมระหว่างธนาคาร
แบงก์ชาติไปกู้แบงก์ชาติอะไรเงี้ย
กู้แบงก์ชาติทำไมต้องมีอย่างนั้นเพราะว่าเวลาแบงก์เขาทำธุรกรรมเนี่ยบางวันเงินก็ขาดบางวันเงินก็เกินเงินเกินก็เอาไปฝากแบงก์ชาติเงินขาดก็ไปกู้แบงก์ชาติหรือกู้ธนาคารด้วยกันเขาเรียก interbank loan
ครับผม ครับผม อ่าฮะ อ่า อันนี้ก็คือคู่กับนี้นะคล้ายๆอย่างนี้อันนี้ก็คู่กับอันนี้อะไรเงี้ย
ใช่ เพราะฉะนั้น
ครับ
ในหนี้สินของธนาคารเนี่ยเหมือนกันสินเชื่อตรงนี้
ครับ
80% ไอ้สองอันนี้เนี่ยก็เกือบ 80% เหมือนกัน
อ๋อ มีตัวอื่นอีกเยอะแยะเลยอย่าไปพูดเลย
นิดเดียว
มีนิดเดียว
นิดเดียวมากๆ
แล้วอีกอันนึงส่วนผู้ถือหุ้นนะครับก็คือมีเหมือนกันก็คือทุนจดทะเบียนอะไรว่านะ
ส่วนผู้ถือหุ้น
อ่า
ผมเมื่อยนะเนี่ย
อ่า
เขียนอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วลายมือก็ดีมากเลยเนี่ย
<laughs> ผมยิ่งกว่าคุณอีกอะไรเงี้ย
ส่วนผู้ถือหุ้นก็จะเป็นทุนจดทะเบียนนะครับ
อ่าฮะ ส่วนเกินมูลค่าหุ้นอะไรก็ว่าไป
ส่วนเกินมูลค่าหุ้น
อ่าฮะเหมือนกันไอ้ตรงนี้เหมือนกันเหมือนกัน
กันนี้ก็จะเหมือนกัน ส่วนเกินมูลค่าหุ้นแต่เดี๋ยวเรามาเรียนไอ้ส่วนของผู้ถือหุ้นของแบงก์เนี่ยจะมีความสำคัญมากกว่าบริษัททั่วไป
อ่า ผมมีความมั่นคงว่าถึงบอกว่าอะไรเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเป็นยังไง BS ratio เป็นยังไงเนี่ยคือมาค่อยว่ากันเอาแค่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยมาเรียน แต่มันอยู่ตรงนี้หมดส่วนเกินผู้ถือหุ้นกำไรสะสม
อ่า อ่า อ่า
ถูกไหม แล้วก็รวมกันทั้งหมด3อันนี้ก็จะกลายเป็นส่วนผู้ถือหุ้น
รวมกัน อ่าฮะ ตรงนี้แค่ 20% เองเหรอ
อันนี้ไม่เยอะ
20 80 80
ไม่ 80นี่คือ 80% ของหนี้สินทั้งหมด
อ๋อ
ใครมีทุนยิ่งหนายิ่งดีแหละ
อ๋อยิ่งหนายิ่งดี
พูดกันตามตรง เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีนะครับเวลาวิเคราะห์กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ย
ครับผม ครับ
นักวิเคราะห์จะเริ่มต้นกันที่เรามาพูดถึงเรื่องสินเชื่อ
ครับ
เขาจะชอบพูดเรื่องของการตั้งสำรองถูกไหมเพราะว่ามีผลว่าถ้า
โอ้โห
NPL เพิ่มขึ้นหรือหนี้เสียเพิ่มขึ้นเขาพูดถึงเรื่องเงินฝากว่าเงินฝากเพิ่มขึ้นลดลงยังไงแล้วก็ชอบพูดเรื่องการแข่งขันของเงินฝากว่าดอกเบี้ยมันขึ้นดอกเบี้ยมันลง
ครับ ฮะ
นะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อต้นทุนของเงินฝากถ้าดอกเบี้ยเงินฝากเพิ่มขึ้นเยอะๆก็ไม่ดีนะครับถ้าดอกเบี้ยเงินฝากมาแข่งขันกันเยอะๆให้ดอกเบี้ยเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้แบงก์นั้นเนี่ยมีค่าใช้จ่าย
ครับ ต้นทุน
ตรงนี้เยอะขึ้นนะครับ
ให้จะครับผม สุดท้ายคือความมั่นคง
ดูแล้วนี่คือความมั่นคงนี่ค่ะพูดง่ายคือนี่สร้างรายได้
มั่นคงขนาดไหน โอเค
นี่คือค่าใช้จ่าย
อันนี้ความมั่นคง <laughs> โอเคแล้วอันนี้คือช่วงกระดานดำนะครับเพียงแค่งบการเงินคืองบดุลของธนาคารพาณิชย์
นี่คือความมั่นคง ครับ เดี๋ยว คราวหน้าเรามาเรียนเรื่องงบ
กำไรขาดทุน
กำไรขาดทุนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนแล้วก็ต่อด้วยอัตราส่วนทางการเงินในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เอาให้ครบนะครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องของการวิเคราะห์กลุ่มธนาคารพาณิชย์คราวหน้าเรามาคุยกันจะได้สนุก
ครับผมอันนี้คือการวิเคราะห์งบการเงินเบื้องต้นนะแค่เบื้องต้นของกลุ่มธนาคารพาณิชย์แต่ช่วงหน้า
ครับ ครับ ช่วงหน้าทำไม
เรามาดูกันว่าตลาดหุ้นไทยมีปัจจัยอะไรบ้างจะขึ้นต่อหรือเปล่าหลังจากที่ลงมาที่1408นะไปพบกันช่วงหน้าครับ
จะไปต่อไหม ครับ